สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับการเขียนโปรแกรม แต่อันนี้จะเป็นภาษา PHP นะครับ เฉพาะภาษา PHP นะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ คลิปสั้นๆ เกี่ยวกับ Single Quote Double Quote นะครับ ต่างกันยังไงใน PHP นะครับ จากตัวอย่างที่ผมเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะประกาศตัวแปรชื่อ name นะครับ โดยที่ค่าของตัวแปรคือ John string John นะครับ เป็น string ทีนี้มาดูตรงที่ echo นะครับ ก็คือเหมือนกับ print นั่นแหละนะครับสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยกับ PHP เนาะ เมื่อเรามา echo นะครับ hello ตัวแปร name นะครับ แล้วก็ backslash n คือ new line นะครับ เหมือน enter ลงมานั่นแหละ ก็อ่ะเดี๋ยวรันดูนะ อันนี้จะเห็นว่านะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ออกให้หมดก่อนได้ไหมเนี่ย จะเห็นว่าเราจะได้ hello John นะครับ แล้วก็มันจะไม่เห็น backslash n ด้วยเพราะมัน enter แทนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น single quote แทน เปลี่ยนเป็น single quote แทนนะครับ จะออกมาเป็น hello dollar sign name แล้วก็ backslash n ก็คือสรุปก็คือตัว single quote เนี่ยมันจะ escape ตัวแปร escape ทุกอย่างเลยนะครับ มันจะไม่ปริ้นค่าของตัวแปรออกมา แล้วก็ back ไอตัว new line เนี่ยก็จะไม่ติดมาด้วย มันจะกลายเป็น backslash n ไปซะเฉยๆ เพราะงั้นถ้าเกิดต้องการให้มัน new line เนี่ยต้องใช้ double quote เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าจะใช้ตัวแปรก็ใช้ double quote ด้วย ถ้าจะใส่มันมาในลักษณะนี้นะ แต่ถ้าเราอยากขี้เกียจไม่ใช่ขี้เกียจเลยอยากใช้ single quote แต่ให้มีตัวแปรเราก็ต้อง concat ตัว string แบบนี้นะครับสมมติอย่างนี้รันไปนะครับปุ๊บจะเห็นว่าจอห์นติดมาแล้วนะครับเพราะเรา concat string เหมือนต่อ string กันนะครับ ก็จะได้จอห์นออกมาในลักษณะนี้ต่อมานิดนึงคือไอการที่เราเขียนตัวแปร อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวของผมนะครับ เวลาผมจะเขียนตัวแปรลงไปใน double quote เนี่ยบางทีมันดูแล้วมันงงๆอ่ะเขาก็เลยมี syntax หนึ่งให้ใช้ปีกกาครอบ จะได้รู้ว่านี่คือตัวแปรนะ ที่จะเอาค่าตัวแปรมาแปะนะครับ ก็จะได้ hello John เหมือนกัน ค่าเหมือนกับที่ไม่มีเลย มีไม่มีได้เหมือนกันนะครับ แต่มีผมรู้สึกว่าอุ่นใจกว่า เพราะมันสามารถที่จะเวลาเรามองเร็วๆอ่ะ มันจะมองออกเลยว่าโอเค อันนี้คือตัวแปรนะครับ อันนี้คือตัวแปร เราจะเห็นชัดเจนนะครับ ว่าอันนี้คือตัวแปรแน่นอน ต่อมาครับจะมีอันนี้แถมจะเป็น syntax ที่เรียกว่า Heredoc syntax นะครับ ความสามารถของ Heredoc syntax เนี่ยมันคือ เราจะเขียน string ยาวๆแบบ enter เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่ามีข้อแม้ว่า ไอตอนขึ้นต้นต้องขึ้นต้นด้วยตัว วงเล็บเปิด นะครับ3ตัวตามด้วยชื่ออะไรก็ได้นะครับ อย่างนี้ผมเอาชื่อช่องมาเลยนะครับ Kotenarok ปิดด้วยตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ต้องมี semicolon โดยที่บรรทัดถ้าช่วงนี้อยู่บรรทัดสุดท้ายของ โปรแกรมนะครับ ต้องเคาะ enter ลงมาหนึ่งทีด้วย ไม่งั้นจะ error นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า compiler ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ต้องเคาะ enter ลงมาหนึ่งที เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามัน error ยังไงนะครับ เดี๋ยวข้ามไปก่อน โดยที่ Heredoc syntax เนี่ยมันจะเทียบเท่ากับการทำ double quote นะครับ ก็คือ เดี๋ยว run ดูปุ๊บ จะเห็นว่า test Heredoc syntax เนี่ยมันเอา tab ออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ tab เท่าไหร่ก็ได้ แต่ตัวบรรทัดสุดท้ายเนี่ยห้าม tab เกินกว่า บรรทัด ถัด ก่อนหน้ามัน อย่างเช่นถ้าเกิดผม tab มายาวอย่างเงี้ย error นะครับ แต่ถ้าเกิด tab อยู่ตำแหน่งเดียวกับบรรทัดก่อนหน้านะครับ เอาก็ error เหมือนกัน เท่าที่เคยลองมันไม่ error นะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นที่อะไร แต่เอาชัวร์สุดนะครับ ไอ้บรรทัดสุดท้ายตรงนี้ให้มันชิดไปซ้ายสุด มันจะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวแปร name เนี่ย มันออกมาด้วยนะ เนี่ยมันจะแปะจอนออกมา อย่างที่บอกว่ามันจะเหมือนกับ double quote นะครับ ถ้าเป็น Heredoc syntax ทีนี้ตัวถัดมาครับ ตัวนี้ อันนี้จะคล้ายๆ Heredoc แต่ว่าชื่อ Nowdoc syntax Nowdoc syntax จะเหมือน กับ double single quote นะครับ โดยที่เราใส่ single quote ครอบ ตัวชื่อ ตัวแรกนะครับ เอาไว้บอกว่าอันนี้เป็น Nowdoc นะ แล้วก็อ่ะลอง run ดูนะครับ จะเห็นว่ามันเหมือน single quote ที่เอาตัวแปรมาแปะมันก็ไม่ช่วยนะครับ เอาตัวแปรมาแปะนี่ไม่มีผลอะไรเลยนะครับ มันก็จะ escape ออกมาเป็นชื่อตัวแปรตามนั้นนะ อ่ะทีนี้ที่ผมบอกว่าถ้า ไม่เว้นบรรทัดลงมาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับลอง run ดูนี่จะเห็นว่ามัน error นะครับ แต่ถ้าเกิดเคาะ enter ลงมาทีหนึ่งนะครับก็ run อีกที run ได้นะครับ ก็คือต้องสังเกตดูว่าถ้าเกิด เราใช้ Heredoc หรือ Nowdoc syntax เนี่ย ในอยู่ตอนท้ายของไฟล์เราต้อง enter เคาะลงมาทีหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มัน error นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้แล้วครับ สวัสดีทุกคนครับ